เอา เน็ตอยู่ฝั่งพูด
<laughs> ลากหนีบล็อก เรียกว่าลากหนีบล็อกอ่ะ <laughs>
เบิ้งคลิปใจอุดรเตะหลายด้วยนี่ลาก
พร้อม 0-1
เดี๋ยวไปเบิ้งคลิปจอยอุดรหลาย
ครับก็สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับทางช่องชิดผู้พันตะกร้อไฟเตอร์นะครับมาดูตะกร้อเวทอาวุโสนะครับ เวทเล็กๆนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับป๋าหมานสะพานแพงนะครับ เตะกับ
1-0
ป๋านายวัดน้อยจังหวัดอุดรนะครับฝั่งโน้นเสื้อสีน้ำเงินนะครับเดี่ยวเสิร์ฟเปข้ามฟรีสไตล์นะครับ ชิงอยู่ที่ 60,000 บาทนะครับสำหรับตะกร้อคู่นี้นะครับ แปกินนะครับป๋าหมานนะครับได้แต้มนะครับโอ้โหนะครับเวทนี้แปกินกันนะครับ ขยับขึ้นนำเป็น2-0แล้วนะครับสำหรับทางด้านของป๋าหมานสะพานแพงนะครับ
พร้อม 2-0
เต็ม2-0นะครับป๋าหมานได้เสิร์ฟนะครับไปแล้วฮะไล่หน้าซ้ายป๋านายไหลเข้ามาจ่อหัวเน็ตนะครับหยอดเรียบร้อยดีนะครับเกมหยอดนี่ถือว่าหยอดดีนะครับหยอดเนียนด้วยนะครับ ยังอยู่ในช่วงต้นเกมนะครับ ยังไม่เคยเห็นฟอร์มของป๋านายเลยนะครับจะดึงราคาไว้หรือเปล่านะครับในช่วงต้นเกมนะครับ
พร้อม 0-2
0-2นะครับตัดหยอดไปป๋าหมานแปไปไหนนะครับกระชอกออกไปหากรรมการเลยนะครับได้แต้มสำหรับทางด้านของป๋านายวัดน้อยนะครับ ไล่มาเป็น1-2นะครับ
พร้อม 1-2
1-2นะครับเสิร์ฟมานะครับป๋าหมานไหลเข้าไปลูกนี้ ตีเหลี่ยมเอาโอ้ยเหลี่ยมเกินไปนะครับ ตะกร้อออกนะครับตีเสมอเรียบร้อยเป็น2เท่านะครับเวทนี้ไม่น่าจะเกิน15นาทีนะครับแต่ว่าถ้ามีการพักเบรกนี่ก็ประมาณ20นาทีนี่น่าจะได้นะครับ ตีเสมอเรียบร้อยเป็น2-2นะครับสำหรับทางด้านของป๋านายวัดน้อยนะครับ
พร้อม 2 เท่า
เป็นเจ้าสนามเจ้าถิ่นนะครับ2เท่านะครับ วันนี้นะโอ้ยหลงเกมเสิร์ฟนะครับหลอกหน้าเท้าดีนะครับขึ้นนำทันทีเลยนะครับได้3แต้มรวดนะครับนำเป็น3-2แล้วนะครับ นะเกมเสิร์ฟถือว่าเสิร์ฟดีสำหรับทางด้านของป๋านายนะครับ
พร้อม 3-2
3-2นะครับหลอกหน้าเท้าอีกไหมหลอกไม่สำเร็จนะครับป๋าหมานดูทางแล้วนะครับลูกห่างตีหัวเหลี่ยมไปนะฮะรับซ้ายขวาเข้ามาเจาะหัวเน็ต ตีดีได้แค่มองนะครับได้อีก1แต้มสำหรับทางด้านของป๋านายวัดน้อยนะครับ ขยับนี้ไปเป็น4-2เลยนะครับ โอ้ได้ 3-4 แต้มรวดเลยนะครับไหลยาวๆนะครับ
พร้อม
จะเบรกเกมเสิร์ฟป๋านายได้ไหมนะครับแต้ม4-2นะครับ
4-2
ตัดหน้าเท้ามาอีกแล้วนะครับ เสิร์ฟเอสนะครับได้แค่มองสำหรับทางด้านของป๋าหมานสะพานแพงนะครับ เสิร์ฟอย่างนี้ก็ หมดสิทธิ์นะครับ
พร้อม 5 2
เต็ม5-2นะครับ เสิร์ฟมาหน้าขวาอีกโอ
ได้แต้ม้
เปลี่ยนสกอร์แทบไม่ทันนะครับเป็น6-2เลยนะครับ โอ้ เกมเสิร์ฟนะครับเกือบจะครึ่งทางนะครับผ่านไปตอนนี้ประมาณ3นาทีนะครับ ป๋านายวัดน้อยนำป๋าหมานสะพานแพง6-2นะครับไหลยาวๆนะครับเบรกเกมเสิร์ฟไม่อยู่นะครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับท่านชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามไว้นะครับเพจชิดผู้พันตะกร้อไฟเตอร์นะครับเอาละหงายเลข4มาเข้าด้านซ้ายกระชอกออกหลังได้อีก1แต้มนะครับ
พร้อม 6 2
เป็น7-2นะครับ โอ้นะครับป๋าหมานบอกว่าไม่เปลี่ยนฝั่งนะครับขออยู่ฝั่งเดิมดีกว่านะครับถ้าเปลี่ยนฝั่งก็คงไปเริ่มต้นใหม่นะครับ การ
พร้อม
นะครับ
7-2
ดูนะครับ สายตานะครับการปรับสายตานี่อาจ จะใช้เวลานะครับถ้าเปลี่ยนฝั่งนะครับเอาละครับเริ่มจะล็อกเกมเสิร์ฟแล้วนะครับ โอกาสของป๋าหมานทำแต้มบ้างนะครับ จะไหลไหมนะครับ จะไล่ไปทันไหมนะครับความห่างอยู่ที่5แต้มนะครับ
พร้อม2 7
2-7นะครับป๋าหมานได้เสิร์ฟนะครับ เวทเล็กๆใน คู่ที่2นะครับ ตียาวมาลูกนี้ลงนะครับได้แค่มองนะครับ วันนี้ก็มีหลายๆคู่นะครับมาทำการแข่งขันอยู่นะครับที่อุดรธานีนะครับเป็นการจัดนัดสัญจรนะครับงานทุ่งศรีเมืองนะครับ
พร้อม 7-2
7-2นะครับ ป๋านายนะครับเสิร์ฟไล่ซ้ายดีด้วยนะครับลงเส้นหลังคอร์ดนะครับ
ดี ได้แต้ม
ได้อีก1แต้มนะครับ โอ้ยไหลยาวเป็น7-8แล้วนะครับ8-2นะครับ จะถึง15นาทีหรือเปล่าเอ่ยนะครับ
พร้อม
<laughs> ต้องตามลุ้นนะครับ
8-2
8-2นะครับ ป๋านายนะครับเสิร์ฟมาตรงหัวป๋าหมานไหลไปหน้าเน็ตกระโดดปาดพลิกเน็ตลง
ได้แต้ม
เอ้าโอ้ยลงฝั่งตัวเองนะครับได้อีก1แต้มสำหรับทางด้านของป๋านายนะครับ หนีไปเป็น9-2นะครับ งานหนักป๋าหมานอีกแล้วนะครับ
พร้อม
ทีมงานมาจากกรุงเทพนี่
9-2
<laughs> นะฮะมีโอกาสที่จะ ได้ที่2นี่สูงเลยนะครับ เกมแรกนี่ป๋าเตี้ยพระราม3ได้ที่2ไปนะครับ
ได้แต้ม
ตอนนี้ป๋าหมานนะครับน่าจะตามหลังไปอีกคนหนึ่งนะครับ ได้อีก1แต้มเป็น10-2นะครับ นะครับแต่ก็ทางด้านป๋านายนี่เขาเสิร์ฟดีนะครับ เสิร์ฟ
พร้อม
ไล่เส้นได้ดีนะครับ
2
10-2นะครับ นี่นะฮะมีการโยงหลังนะครับเรียบร้อยนะครับได้อีก1 แต้มนะครับ
ได้แต้ม
11-2นะครับสู้ไม่ได้จริงๆนะครับแต่ก็นะครับ รับเกมเสิร์ฟไม่อยู่นะครับ
สนามที่ลงรายการ ตอนแรกเป็นงานลานงานฝีมือแต่
พร้อม 11-2
11-2นะครับ นี่นะครับจังหวะการเสิร์ฟนะครับไล่เส้นแล้วก็โยงหลังได้ดีนะครับเสิร์ฟแม่นเอาละ โมงนี้นะครับ ออกกรอบไปเยอะนะครับขึ้นแท่นไปเรียบร้อยเม็ดเดียวเกมนะครับ
ถนนนาไซ มานะครับอยู่ใน
12-2นะครับน็อกรอบไปแล้วนะครับ
อีก 11 เกม 12-2
เม็ดเดียวเกมนะครับ
หอพักเจ๊แต๋วเสียนุอาซื้อ
12-2นะครับล็อกอยู่ไหมป๋าหมานไหลไป ตีไปติดตะข่ายเกมนะครับเป็นฝั่งทางป๋านายวัดน้อยอุดรธานีนะครับเอาชนะป๋าหมานสะพานแพงไปได้นะครับ
13 เกม มาครับคู่ต่อไปครับเตรียมตัวไปเลยนะครับ
ด้วยสกอร์ค่อนข้างจะขาดรอยนะครับ13-2 แต้มนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับใช้เวลาไม่ถึง10นาทีเลยนะครับเวทอาวุโสโอเค50 up นะครับ
หัวฟรีสไตล์นะครับทีมงานสปป.ลาวพบกับทีมงานร้อยเอ็ดนะครับ
นะครับ เป็นคู่ที่ 2 จบลงไปแล้วนะครับคู่ต่อไปเป็นเหลี่ยมหัวล้วนๆนะครับเข้ามารับชมใหม่ได้นะครับขอตัดไลฟ์สดคู่นี้ไปก่อนนะครับ
ต่อจากหัวฟรีสไตล์ก็จะเป็นทีมงาน นะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ
วัดน้อยอุดรนะครับ ป๋าเตกับแจ็คอุดรพบกับ ป๋าแหล่กับป๋ากุ้งสปป.ลาว
จบแล้วคู่ที่สอง
ครับมาเลยนะครับมารอวอนในสนามเลยนะครับคู่ต่อ